จะไม่มีแป้งแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีพ่อแม่คุณโพธิกรและคุณยุพา ล่ำซำ นะคะ ผู้ซึ่งเป็น
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมาจากฟ้า หรือไร หยาดมาแล้ว อย่าช้ำโศก เลยคนทั้งโลกร้องไห้ หยาดเพชร เกล็ดแก้วผ่องใส นั้นอยู่ไกล การผูกพัน แม้ ยามเพชรหยาดจากฟ้า ร่วงลงมา
หนาวลมห่มลม อีกหนาวสั่น หนาวรักห่มรัก
รักแรมร้างรา จากพาใจนา
จากพาใจ
เอื้อมมือคว้า หยาดเพชรแก้ว เธอ รักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชรหยาดละอ่อน ผ่องใส แม้อยู่ใน ความมืดมน แม้อยู่ใน ความมืดมน